สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้ะเนาะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายป่าพนอมแนวใหม่ ผู้อยู่ไกลหรือไกลทั้งไหนก็แล้วแต่ฟังแหลมทองแล้วละแม่วันนี้นกมวนหลายแม่เอ้ย แม่ผู้อยู่ฝั่งซ้ายหรือว่าอยู่ทั้งขวาโอ้ยจะเจ้าไปมัวหาหยังจังบัวมาทางพี่
เอา
โอ้ย
ล่ำอยู่ดีๆคือปากเงียบๆเฮ็ดหยังกิน
เข้มอีหลีเด้อเด้อป้าเข้มแห้งแต่น้อมแม่
เอาไปล้างออก เอาไปล้างออกมาคั่วใหม่ พี่น้องเฮ้มื้อนี้มีแนวกินอิหยังแหน่
เอา อันนี้เด้
นี่ เราคั่วแล้วพี่น้องแต่ว่ามันเค็มต้องเอาไปล้างออกมาคั่วใหม่มีหยังวะติ
เพียลวง
ซื้อกิโปมน้ำจานลอย
แล้วไป
กับเห็ด ซื้อเห็ดน้ำเพลินกับจิโปมก็เลย มาเฮ็ดเมนูเช้านี้แกงเห็ดปวก
โอ้
แกงเห็ดปวกใส่เห็ดตะไคร่น้อยใส่บักบวบขัวจิโปมแต่ว่าขัวจิโปมเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไปทางบอระบือไปทางบ้านดุงแล้วค่ะ พ่อถึงเจ้าต้มออกได้ถ้าเจ้าบ่เทน้ำถิ่มมันแห้งมันก็เข้มคือเก่า
เอ๊ะบ่เทจะแน่น้ำเดือดก่อน
อาจารย์ใหญ่พี่น้องอาจารย์ใหญ่กุกใหญ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นอยากแซ่บหลายผลสรุปคือ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พ่อ
ฮะ
อยากแซ่บหลายผลสรุปคือ
มันหยุมมือใหญ่โพด
ฮะ
หยุมเกียมือใหญ่โพดนั่งทั้งน้ำปลาอีก
<laughs> เกลือแล้วว่าแล้ว
เออ
ยังน้ำปลาพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ดีเอง
เบิ่ง อันนี้คือจิโปมเด้จ้ะ จิโปมแต่ว่าเฮาพร้อมสิกินแล้วแต่ว่ามันกินบ่ได้
จิ้งปุ่มจิ้งปุ่ม
สา สาเหตุที่กินบ่ได้คือมันเค็มต้องมาต้มน้ำออกแล้วสิคั่วใหม่ เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอันเฮ็ดเองแม่นุ่ยทาเลียนิ้วโป้โลดเพิ่นว่าเลียแล้วมันเค็มบัดเนี่ย
บ่ยากบ่ยาก
ฮะ บ่ยากบ่
บ่ยาก
หืม แก้ไขแล้วบ่
แก่แล้วเลย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ แกงแกงเห็ดปวกใส่เห็ดตะไคร่น้อย ใส่บักบวบแหน่ขัวจิโปมแหน่แม่หนุ่ยว่าแม่หนุ่ยสิมาเฮ็ดเองแต่พอเพิ่นว่า เพิ่นบ่ยอม ผู้ใดสิว่าแม่หนุ่ยอันยามใดยามนั้นแม่หนุ่ยบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่แม่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเรามักเฮ็ด เราว่าค่อยถูกใจเรา ถ้า
บ่เข้ม
ฮะมันบ่ <laughs> ถ้าถ้าแม่หนุ่ยเฮ็ดมันจางแม่นบ่
เออ
อืมมันบ่นัวเลิก
บ่นัวเลย
ถ้า ถ้าเราเฮ็ดเนี่ยมันนัวเลิกคือบ่ต้องเติมหยังกินกับข้าวแล้วก็แล้วแม่นบ่ อืม
แม่น
แม่น ถ้าเค็มก็คือเค็มเลยแม่นบ่ เราสิมักนัวเลิกจักหน่อยแต่ว่าโดนแล้วเด้เราบ่นัวเลิกบัดนี้เราผิดขาดการผิดคือใดบ่บัดนี้
โอ้เห็นมันคิดปมหลายอะเนาะ
เห็ดจิโปมหลายเลยใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลา
เออ
อืมเราย่านเราขาดสารไอโอดีนเราเลยหยุมใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลาเราขาดการผิดแล้วเลยกลายเป็นต้มเค็มจิโปมต้มน้ำเค็มมันออกบ่แม่นมันสิซึมเข้าตื้มบ่พ่อ
บ่ซึมแหล้วมันก็เทถิ่มตัว
ฮะ
เทถิ่ม
เทถิ่มมะขวยมันแห้งไหมบ่หนูว่าคือบ่ถอดเอาเนาะ
โอ้ยโอ้ยคือฮ้อนแท้คือฮ้อนแท้
ฮ้อนตัวหมอฝุดรัวๆๆอยู่เจ้าสิไปเทใส่นั่นบ่เอาฝาชีนะมาเทใส่ฝาชีเอาฝาชีมาห้องพูนๆเอาฝาชีมาห้องแล้วเทใส่เลยมันค่อยบ่เหี่ยเอาไปวางไว้แป้นพุ่นนะพอโอ้ยบักลิ้นใหม่ก็เลยบ่ได้กินเนาะพูดๆเอาไปห้องใหม่พุ่นอย่ามาเฮ็ดนี่มันจืนเข้าใจคำว่าจืนไหมนี่พี่น้องผู้เฒ่าเนาะอยากแซ่บหลายเลยจันลอยเพิ่นเอามาขายก็เลยอุดหนุนเพิ่น
บ่มันบ่เปียติ
บ่อืมนี่ล่ะวิธีสิแก้เค็มเราอืมต้มน้ำออก <laughs> ไฟแห้งเด้อพอนั่นมันสิไหม้มันสิไหม้กระทะเด้นั่นยังสิมาใส่อีกอยู่
โดด
เกลือกับน้ำปลาเบรกก่อนเด้อใส่แต่แป้งนัวพอ
สิไปใส่จังไดยังว่าเอาต้มออกสิไปใส่จังไดอีกใส่ละทัพพี่บัด
ก็นั่นเด้อยู่ขอนอยู่ฟืนน่ะทอดเอาแซ่บกว่าว่าผู้เฒ่าบ่มักน้ำมันคือว่าล่ะพี่น้องทงนี่ทงนี่จักร้อยนี่พอสองร้อยบ่
ตรงนี้ห้าร้อย
ฮะ
ห้าร้อย
ไผว่าตัวละสองบาทแหมประมาณสองร้อยพี่น้องนี่
เชื่อมึงเลย
อุดหนุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะซอยเหลือกันไปเราก็ไปรับเขามาคือกัน
กลับมาตัวละบาท
รับมาตัวละบาทมาขายตัวละสองบ่
อืม
ธรรมดาราคาขายบ่มีกำไรเพิ่นก็บ่ค้าบ่ขายล่ะเข้าใจอยู่ช่วงนี้คือต้องดิ้นไผดิ้นมันเนาะพี่น้องเนาะดิ้นรนกันไปนี่แล้วแนวแม่หนุ่ยสิกินนี่นี่โอ้ยคิดฮอดผู้เฒ่าเด้ได้แกงเห็ดปวกคิดฮอดตายายอยู่บ้านเด้พี่น้อง อยากให้แซ่บต้องเฮ็ดละโงกเนาะมันค่อยแซ่บ พริกนี่เอาไว้ลูกโดดเด้อนี่ เอาไว้เฮ็ดลูกโดด แม่หนุ่ยเตรียมไว้ให้เราแล้ว เรามีแต่หน้าที่ปรุง หน้าที่แกง ไก่ได้ไปพอ
ใครล่ะ
ไข่ไป บู๊เป็นตาแซ่บแท้เสียงหยำแหม เสียงหยำรวบรวบอยู่ ตาเหลี่ยมมองๆอยู่ตาจิตาจิโปม พอเฮาเบิ่งในทีวีมื้อวานนี่พอดีเนาะ ที่อยู่ภาคเหนือเขาเอิ้นหยังเกาะ
ไป
อันอันนี้แม่ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นหยังนี่อันตัวอันนี้ จิโปมนี่
จิ้งปุ่ม
จิ้งกุงบ่
จิ้งกุ้งหรือจิ้งปุ่มเนี่ย
เออจิ้งกุง เพิ่นว่าลาบจิ้งกุงเพิ่นว่า อิหยังจิ้งกุงจิ้งกุงไปหาขุดจิ้งกุงเพิ่นว่า บัดแม่นจิโปมนี่ล่ะ นี่นะ เรียบร้อยแล้ว
ใช่ละหมอใช่เฮ็ด เฮ็ดไหม
เห็ดก็ในกะมังเด้พ่อ ต่อไปเราสิ เราสิแกงเห็ดพี่น้อง เตาแก๊สก็มีเด้แต่ว่าเราบ่ใส่ โอ้ได้หลายเติบอยู่นะ สิเอาไปส่ง บอดบ่เนี่ย
ว่าบ่ส่งกันเลยเนาะ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการส่งรูปหัวใจมาแล้ว
ฮะ
ผู้สนุสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการส่งรูปหัวใจมาแล้ว ติงมาแล้วเดี๋ยวก่อนเด้อป๋าถ่ายคลิปอยู่ สักครู่สักครู่ คนน่ะไฟเราก็ลุกอุ่น โอ้ยขี้ดินสิคุใส่หม้อดอกพอ
บ่มีผู้ เนี่ย
เอาคือข้างหม้อเอาหูมาเคียงเจ้าของบัดเนี่ย อวยทางใหม่แน่ อวยหูออกทางข้าง
ที่ใดก็ได้หมด กิ้งปุ่ม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า เอาอีกแล้ว ฟันฟืนอีกแล้ว
เฮ็ดแล้วก็สิตักไว้ให้เพิ่น
หืม
ทั้งหน่อไม้ทั้งจิโปม ทั้งแกงเห็ด
ส่วน ต่อเติมกันศาสตร์ ทางนี้ตีโค้งไว้เรียบร้อยแล้วขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายไปฟังผลพี่น้อง
จะเป็นตะยูแล้วพี่น้อง
ไกลแล้วไกลแล้ว
เป็นตะยูแล้ว
ฝั่งนั้นเพิ่นขึ้นโค้งไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สงสัยเพิ่นสิขึ้นโค้งให้มันเรียบร้อยเพิ่นค่อยสิมุ่งเทียเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ขยับขยายมาฝั่งนี้แล้ว เรียบร้อยแล้วฟังฟังฟังทั้งห้องแม่นุ่ยเรียบร้อยแล้ว อีกบ่นานเกินรอพี่น้องใกล้สิเรียบร้อยแล้ว ปลาแดกอยู่ในห้องพ่อ บ้านเรา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสกอนคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุผู้สุคน สำบายดีค่ะ